สวัสดีครับ ผมตองนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการคุยกับท้วม รายการของเรานะครับ จะไปสัมภาษณ์ชีวิตของคนธรรมดา แต่เรื่องราวชีวิตของเขาน่าสนใจนะครับ อี พี แรกไปพบกับเรื่องไตรกีฬาเปลี่ยนชีวิตครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับผมจ่าเอกจักรินทร์จินดาวัฒน์ครับเอ่ออยู่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการครับเป็นนักกีฬาไตรกีฬาครับ
โอเค ก็เดี๋ยวให้หมูเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่ากีฬาไตรกีฬาเป็นยังไง
ไตรกีฬานะฮะก็เป็นกีฬาสามชนิดที่เล่นภายในครั้งเดียว
อืม
ก็คือเริ่มจากว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็จบด้วยวิ่ง
อืม แล้ว แล้วเรามาเริ่มต้นเป็นนักกีฬาไตรกีฬาได้ยังไง
ก็เริ่มต้นก็คือเพื่อน
อืม
ชวนแต่จริงๆเราอยากอยากจะเล่นมาสักพักแล้วแต่ก็ศึกษาหาข้อมูลอยู่ว่าควรจะเริ่มยังไงอะไรเงี้ยแต่เห็นเพื่อนเราเล่นก็เลยไปหาเพื่อนถามเพื่อนว่าซ้อมยังไงขอซ้อมด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นั่นแหละก็คือจุดเริ่มต้น
แล้วแล้วเห็นอะไรในในกีฬาเนี้ยทำไมถึงเราทำไมเราเห็นถึงเราแล้วเราชอบอ่ะ
เออมันเป็นมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งคือเอ้ยคนคนเดียวมันทำได้สามอย่างเลยเหรออะไรเงี้ยแบบ
อ๋อ
ว่ายน้ำเสร็จขึ้นมาปั่นปั่นเสร็จแล้วมาวิ่งมันไม่เป็นไรเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ยมันท้าทาย
อ๋อ
ท้าทายตัวเราอะไรเงี้ยใช่
แล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้หมูเล่าตารางซ้อมให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าต้องสมมติสมมติวันหนึ่งเนี่ยต้องซ้อมอะไรบ้าง
วันหนึ่งนะฮะวันหนึ่งมันสำหรับตัวตัวเนี่ยตัวหมูอ่ะก็คือวันหนึ่งอ่ะก็จะซ้อมก็คือเช้าอาจจะเป็นว่ายน้ำ
อืม อืม
ว่ายน้ำเสร็จอาจจะช่วง
กิโล
ว่ายน้ำก็แล้วแต่ก็คืออาจจะเป็นสองกิโลครึ่งจนถึงสี่กิโลแล้วแต่แล้ว
อืม
แล้วแต่ช่วงเวลาที่ฝึกช่วงก่อนแข่งก็จะพีคหน่อยก็จะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยช่วงช่วงที่ไม่มีไม่มีแข่งก็ก็
อืม อืม
สองพันห้าร้อย สามพัน อะไรเงี้ยแล้วแต่
อืม อืมแล้วซ้อมวิ่งอ่ะกี่โล
วิ่งอย่างต่ำก็คือครั้งละสิบกิโลถึงสิบสองกิโลก็คือชั่วโมงหนึ่งพอดี
อ๋อ
ก็คือวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์อ่ะก็จะซ้อมมื้อละหนึ่งชั่วโมงจนถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งจะไม่เกินสองชั่วโมงเพราะว่าจะไม่รบกวนเวลาเราทำงานอะไรเงี้ย
อ่า อ่า จักรยาน
จักรยาน ส่วนมากจักรยาน ก็เหมือนกันก็คือถ้าจักรยานมีวันธรรมดาเงี้ยก็หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นสามชั่วโมงจนถึงหกชั่วโมง
อืม
ส่วนวิ่งก็คือวิ่งยาวก็คือส่วนก็คือเป็นวันอาทิตย์ก็จะวิ่งตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงครึ่งจนถึงสองชั่วโมงหรือสิบห้ากิโลจนถึงยี่สิบอะไรเงี้ยเราแล้วแต่แล้วแต่ตาราง
อืม ก็คือซ้อมหนักอยู่นะ
ซ้อมหนักซ้อมหนัก
ซ้อมหนักเลยนะ
ใช่
แล้ว เล่นเล่นมากี่ปีแล้ว
เล่นมาจะเข้าปีที่หกแล้ว
เข้าปีที่หก
ใช่
ได้ เราชนะรายการไหนบ้างไหมครับ
ก็ ภายในห้าปีนิดๆเนี่ยห้าปีจะเข้าปีที่หกเนี่ยก็นับนับดูก็ประมาณเจ็ด
เจ็ดรายการ
ใช่แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ที่หนึ่งตลอดนะก็ได้ที่สองที่สามบ้างแล้วแล้วแต่แต่บางครั้งก็แบบมีผู้แข่งสามคนได้ที่สองอะไรเงี้ยที่สามบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ อ๋อคือในรุ่นในรุ่นมันคนแข่งน้อยอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ ใช่ในผู้แข่งน้อยในประเทศไทยอย่างเงี้ยมันก็น้อยหรือบางทีเขาก็ไม่มากัน
อ๋อ แล้วเรารู้สึกว่าเรา
อะไร
ประสบความสำเร็จไหมกับการที่เราเล่นแค่อ่าเริ่มต้นมาห้าหกปีในกีฬาเนี่ยผมคิดว่ามันน้อยนะ
ใช่
แล้วเราชนะรายการตั้งเจ็ดรายการเนี่ยเรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จไหม
อืมคิดว่าระดับหนึ่งแล้ว ก็ผ่านครึ่งมาแล้ว
อืม
ผ่านครึ่งหนึ่งก็คือเรามีพื้นฐาน แต่เรายังไม่ไปถึงที่แบบว่าเร็วระดับต้นๆนั่นแหละ
อืม แล้ว หลังจากเนี้ยเราเรารู้สึกว่าเริ่มมีคนรู้จักเรามากขึ้นหรือยังคือผมอ่ะเหมือนเคยเหมือนเคยได้ยินได้ฟังมานะครับว่าเฮ้ยจ่าหมูมาจ่าหมูมาแข่งอะไรเงี้ยคือหรือเหมือนแบบเราเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว
อืม อ๋อ อ๋อ
ในวงการนี้แล้วหรือเปล่า
ก็ผมไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าก็มีพวกพี่ๆเขาก็รู้จักแบบ
อืม
เขาก็เหมือนแบบมองเห็นความสามารถเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราก็
เออ
ก็ก็ก็ดีใจแล้วก็เขาก็น่าจะรู้จักในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ก็ดีใจเนาะมีคนจำได้ใช่ปะ
ใช่ดีใจใช่มีคนจำได้
เออ
ใช่
แล้ว เดี๋ยวให้หมูเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่า ข้อดีกับข้อเสียของไตรกีฬามีอะไรบ้างเดี๋ยวให้เริ่มจากข้อดีก่อนละกัน
อืม ข้อดี ข้อดีก็ มันทำให้เราแบบมี สมาธิ
อืม
มีแผนของตัวเอง แล้วก็ เขาเรียกอะไรมันทำให้เราเออออกกำลังกายอย่างเงี้ยออกกำลังกายเผาผลาญทำให้เราแบบน้ำหนักลดลง
อืม
อยู่ในเขาเรียกอะไรค่าเฉลี่ยของ
มาตรฐานอะ
มาตรฐานอย่างเงี้ย ก็คือเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ข้อเสียก็คือแบบเวลาเราจะเยอะมากจนเราไม่มีเวลาให้กับคนรอบข้างเรา
คือเวลาซ้อมเราเยอะ
ใช่อะไรเงี้ย
แล้ว แล้วคือถามถามงี้ดีกว่าว่าจ่าหมูมีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วครับ
มีแล้วกี่คน
คนเดียวครับ
เอาอย่างนี้แล้วคือตารางซ้อมมันแน่นอย่างเงี้ยแล้วเราแบ่งเวลาให้แฟนเรายังไงอะ
เราเราก็คุยกันก่อนเราก็คุยกันว่าวันนี้คุณจะไปไหนหรือเปล่าช่วงเย็นจะไป
อืม อืม
ฟิตเนสหรือจะไปกินข้าวอะไรเงี้ย พอเรารู้พอเรารู้ ว่าเขาจะไปอย่างนี้เราก็เตรียมแล้ววันนี้ทำอะไรเราก็ดูตารางของเราว่าโค้ชให้อะไรมาวันนี้สมมติว่ามีหนึ่งมื้อก็สบายเลยก็คือซ้อมมื้อเดียวจบ
โอเค
เออ
ก็เราก็มาได้ฟังเรื่องข้อดีข้อเสีย แล้วก็จุดเริ่มต้นของจ่าหมูมาแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าว่ารายได้
อืม
ที่จ่าหมูได้จากไตรกีฬาเนี่ย
ฮะ
เยอะไหมครับ
รายได้ก็ ไม่มีครับ <laughs> มี
<laughs> คือไม่มีเลยเหรอ
มีอะไร ใช่ก็มีรายจ่าย
มีแต่รายจ่ายอย่างเดียว
ใช่ก็คือแบบจ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจ่ายค่าบำรุงรักษาตัวเองค่าโปรตีนค่ากินหรือยังไงเงี้ยก็เคยไปขอเขามาเคยไปขอขอ
อืม คือไปขอขอสปอนเซอร์ด้วย
ขอเล่นๆนะเขาคือเผื่อแบบเขาจะให้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้
เออเออ ทำไมชวดอ่ะคือตอนนั้นเรายังไม่ดังพอหรือว่ายังไง
ฮะ คิดว่า สองอย่างที่คิดนะก็คืออันดับแรกคือเรายังไม่เก่งพอ
อืม
อันดับที่สองคือเราอาจจะไม่ เป็นที่รู้จัก
มากพอ
ของมากพอเนี่ยแต่เราไม่ได้ไป discredit หรืออะไรก็คือเราขอเขาก็มีสิทธิ์เลือก
อืมอืม โอเคแล้ว ถ้าอย่างนี้ แล้วจ่าหมูอะวางอนาคตไว้ยังไงคือคือเราหวังไว้ไหมว่าไตรกีฬามันจะสามารถทำเงินกลับมาให้เราได้มากหรือน้อยหรืออะไรเงี้ยเราวางอนาคต
อืม
ในเรื่องนี้ไว้ยังไง
อนาคตวางอนาคตก็คือ เรื่องทำเงินอ่ะผมคิดว่า มันไม่ใช่ point หลักอ่ะ
อืม
point หลักคือ ถ้าเราเก่งแล้วอ่ะ เราสามารถถ่ายทอดให้คนที่เราที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาสนใจจริงๆแล้วเขาแบบจะเล่นจะแบบคือแบบ เหมือนแบบต้องการอ่ะ แบบมีจิตใจเดียวกันที่แบบว่า
อืม อยากแบบ
เออแบบมีจิตใจที่แบบอยากซ้อมอยากจะยอมตากแดดเพื่อนจะมาเล่นอะไรเงี้ย
อืม
เราคือเราให้ฟรีๆก็ได้
อืม
ขอแค่ข้าวกินข้าวด้วยกัน
อืม
มันก็คือแบบน้องซ้อมเสร็จกินข้าวด้วยกันนั่งคุยกันแค่นี้ก็เราก็ดีใจแล้ว
อ๋อ
เออคือไม่ได้หวังว่าเฮ้ยจะทำรายได้มหาศาลอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
มัน คืออาจ อาจจะด้วยตัวเองว่าเฮ้ยเรายังยังไม่เทพพอเงี้ยแต่คือถ้าวางอนาคตไว้ถ้าเราแบบเก่งแล้วเงี้ย
อืม อืม
ก็ขอแค่นี้ ขอแค่แบบเอ้ยมีกลุ่ม
อืม
ที่มาจอยกันใช่เออมันเป็นครอบครัว
เป็นแบบ family ไป อ่า
ประมาณนั้นนะ
ก็คือสิ่งที่ได้ คือสิ่งตอบแทนอะไม่จำเป็นต้องเป็นเงินก็ได้
ใช่ ใช่
ขอเป็นมิตรภาพ
เออเลยมากใช่
ที่คุณจริงใจกับเราอย่างนี้
ใช่
แล้วเห็นว่าได้ข่าวว่าคุณมีโค้ชเป็นชาวต่างชาติด้วย
อืม
แล้วไปเจอกับเขาได้ยังไงฮะ
ก็เจอ ไปเจอก็คือไปแข่งที่ไทยเนี่ยแหละ
อ่า
เรา เราก็ไปดูว่ารุ่นเรามีใครบ้างเราก็เลยเจอคนคนเนี้ยก็เลยไป
อืม
search ใน ไอ จี ก็เจอ เราเลยไป inbox ถามเขาว่าเฮ้ยใช่คุณหรือเปล่า
จีบได้ไหม
ไม่ใช่ แบบเออนี่คุณหรือคุณมาแข่งเหรออะไรเงี้ยเขาบอกใช่อะไรเงี้ยผมมาแข่ง
อ่า
ก็เลยหลังจากนั้นก็คุยกันแล้วก็พาเขาไปว่ายน้ำเงี้ย ว่ายน้ำไปพาไปซ้อมในช่วงเวลาสั้นๆก่อนแข่ง
อืม
แล้วก็หลังหลังแข่งจบก็ ก็ก็คุยกันนะเออมันเป็นมิตรภาพกันก็ เราก็เลยบอกเขาว่าเออเราอยากซ้อมกับคุณแบบคุณสามารถให้ ตารางผมได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่าโอเคได้ไม่มีปัญหาคือ เดี๋ยวผมจะทำให้คุณแข็งแกร่งเองก็นั่นแหละหลังจากนั้นก็ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปเลยคือหลังจากซ้อมที่แบบไม่มีตารางบางทีหลุดหลุดบ้างเออหลุดหลุดบ้างแต่ก็อยู่ในตารางแต่คราวนี้คือ
สเปะสปะ
ทุกวันอาทิตย์ตารางของของวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์หน้ามาแล้วแล้วเราจะรู้เลยว่า ชีวิตเราต้องทำไงบ้าง
คือเราแผนแผน
แผนแผนได้เลยเป๊ะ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 เลย
แผนได้ง่าย อ่า
อาจจะหลุดบ้างไม่หลุดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าแบบไม่เร่งด่วนถ้างานไม่ติดอะไรเงี้ย
เออ
เราก็จะทำตาม
เออ
นั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวผมเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่าผมกับหมูอะรู้จักกันมาตั้งแต่ป หนึ่ง ซึ่ง เอ่อก็มีช่วงห่างหายกันไปก็ประมาณแค่ช่วงมต้นกับช่วงที่เรียนจบกันไปนะครับแล้วกลับมาเจอกันอีกทีนึงเนี่ยรู้สึกว่าหมูอะมันเปลี่ยนไปเยอะก็คือโตขึ้น รู้สึกว่ามีการวางแผนมีวินงมีวินัยผอมลง คือรู้สึกว่ามันโตขึ้นจริงๆรู้สึกว่าการที่หมูได้เข้ามาในวงการไตรกีฬามันเปลี่ยนชีวิต
ใช่
เพื่อนผมคนหนึ่งจริงๆมันเปลี่ยนอะไรเราบ้างครับ
ตอนแรกเลยนะคือ เราเปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทุกอย่างเลย ก็คือความคิดเราก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าบางทีเพื่อนเราชวนไปเอ้ยวันนี้หมูซะหน่อยไหมสักหนึ่งโปรเอ้ยโปรนึงอะไรเงี้ย
กินเหล้าไหม เอาโปหนึ่งกลับไป
พอพอเราหลวมตัวไปโปรนึงก็เราสี่โปรอย่างเงี้ยมันก็
เออโปหนึ่งไม่มีจริงอ่ะ
เออประมาณนั้นเราก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่ได้นะอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยพรุ่งนี้ซ้อมอ่ะ
อ่า เออ
เราต้องตื่นเช้า ถ้าเรากินเหล้าอดหลับอดนอนแล้วก็เหมือนแบบเราใช้ร่างกายเรา
อืม
ตื่นมาซ้อมมันก็ไม่มีประสิทธิภาพเราก็เลยแบบ
อืม
ความคิดเราก็ต้องเปลี่ยนไปนานๆเราจะกินทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ มันก็เปลี่ยนไปอะร่างกายแล้วก็เปลี่ยนเหมือนแบบ
อืม
ยกอีกอีกคนนึงอะหายไปแล้วก็เหลืออีกคนนึงแบบเหลือที่แบบ
คนใหม่อ่ะ
จริงๆอ่ะเออนั่นแหละ นั่นแหละมันก็ดีอ่ะ
เออ ก็คือมีวินัยมากขึ้นต้องวางผงวางแผนใช่ป่ะอย่างเล่นคือไตรกีฬามัน
อืม มีวินัย ใช่
ไม่ว่าจะวิ่งว่ายน้ำหรือปั่นเนี่ยคือเราอยู่กับตัวเองอะ
ปั่น อ่า ใช่
ใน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 ห้วงความคิดนั้นอะ
อืม
เราเราคุยอะไรกับตัวเอง
แล้วก็สมมุติว่าตอนที่ว่ายน้ำอย่างเงี้ยก็จะคิดอย่างเดียวว่าเราจะทำไงให้ให้เราอะ ไปถึงถึงฝั่งก็คือ
อืม
คิดอย่างเดียวคือเราซ้อมแค่ไหนอะเราก็อยู่แค่นั้น เราไม่สามารถเร่งไปตามคนอื่นได้ถ้าเราเร่งช่วงแรกปุ๊บสุดท้ายอะมันก็ย้อนกลับมาที่เราซ้อมเหมือนเดิมอะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือเราต้องมีสติตลอดคือสติเราห้ามหลุดเลย
อืม
คนจะแซงก็แซงไปคนแซงหมายถึงว่าเขาซ้อมหนักกว่าเรา
อืม
เราก็ต้องคิดว่าอย่างนี้ถ้าเราคิดว่าเฮ้ย กูต้องแซงให้ทุกคนเลยอย่างเงี้ยแซงทุกคนเลยแซงทุกคนสุดท้าย ก็คือมันเหมือนนะว่าร่างกายเรารับไม่ไหวอะสุดท้ายมันก็จะดาวแล้วมันก็จะ
อ่า
ทำอะไรไม่ได้ต่อก็ต้องวางแผนว่า
เออ
ว่าย ประมาณนี้ เวลานี้ปั่น ก็ต้องอยู่ประมาณนี้กิน
อืม
ช่วงไหนกินน้ำตอนไหนขนาดนั้นเลยนะ
คือคือมันต้องละเอียด
เป๊ะละเอียดจริง
เออ
คือไม่ใช่ว่ากินตอนหิว
ไม่ได้
กิน สมมติสิบสำหรับสำหรับผมก็คือสิบนาทีกิน ยี่สิบห้านาทีคือเป็นของแบบว่าของของเหลวที่มีพลังงานอะไรหนึ่งชั่วโมงคือต้องน้ำหมดหนึ่งกระบอกพร้อมเกลือแร่อะไรมันมันรายละเอียดหลายอย่างเราต้องคำนวณเราคิดว่าเราจะแข่งกี่ชั่วโมงปั่นจักรยานในช่วงเวลากี่ชั่วโมงสมมติเก้าสิบโลเงี้ยสามชั่วโมงอาจจะไม่ถึงสามชั่วโมงเงี้ยเราจะกินเท่าไหร่
อ่า อ่า อืม
เราสมมติปวดฉี่ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ฉี่บนจักรยานเลย
จริงปะ
จริง ฉี่เลยจักรยานเลย
รอ
จริงฉี่เลย วิ่งเงี้ย ก็ต้องกินนะน้ำร้อนทำไงปลดเสื้ออะไรมันรายละเอียดมันเยอะคือ มันหลายอย่าง
อืม
แล้วคือเราไม่สามารถ คือคนบอกอ่ะคนเขาบอกมาอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้เราต้องทดสอบกับตัวเองด้วยว่าเราเหมาะแบบไหนใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องรู้ตัวรู้ตัวเอง อืมโอเค
ละเอียด
งั้นเดี๋ยว ให้ ให้หมูอ่ะฝากถึงผู้ชมหน่อย
ครับ
ผู้ชมทางบ้าน ว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากจะเข้ามาเริ่ม
อ่า
เล่นไตรกีฬาเนี่ย คุณจะต้องเริ่มยังไง
ใช่
แล้วคุณควรจะฝึกซ้อมยังไง
ครับ
และมีคำแนะนำอะไร ให้กับคนทางบ้านบ้าง
อืม
โอเคเดี๋ยวให้จ่าหมูฝากไว้หน่อยครับ
อ่าครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ อันดับแรกเลยคือไตรกีฬาคือกีฬาสามอย่างครับแต่คุณไม่จำเป็นต้องเล่นหรือซ้อมพร้อมกันวันเดียวสามอย่างคุณอาจจะซ้อมได้วันละหนึ่งอย่างหรือสองอย่างคุณก็ต้องแบ่งเอาว่าคุณขาด หรือคุณ ต้องการแบบไหนของวันนั้น แต่ถ้าคุณสามารถล็อกตารางได้ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันทำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดีครับ ก็เหมือนว่าเรามีเวลาของตัวเองก็คืออันนี้คือการเริ่มก็คือการวางแผนก่อนว่า พร้อมยังไง มีเวลาแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วพอ อย่างนึงก็คืออย่าอย่าไปกระทบ คนรอบข้างนะครับคือก็ต้องต้องคุยกันนะฮะถ้าถ้าไม่คุยกันก็ เหมือนกับว่าเราเห็นแก่ตัวนะฮะ
เออ
<laughs> ฝากไว้จริงๆอันนี้คือข้อแบบ ข้อแบบเน้นย้ำเลยครับ
โอเคแล้ว เดี๋ยวอีกสักนิดนึงก็คือฝากข้อคิดไว้ให้หน่อยว่า
อ่า ข้อคิด
ข้อที่ที่จ่าหมูใช้
อ๋อ
ทุกวันนี้ในเรื่องไตรกีฬา
ครับ ครับสำหรับตัวผมนะครับก็ ผมมีไอดอลหลายๆคนเลย ทั้งคนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแต่คือผมอะคิดอย่างเดียวคือผมไม่สามารถ เป็นไอดอลก็ได้อะ ผมก็คือเป็นตัวของตัวเอง ผมก็รู้จักตัวเองก่อนว่าตัวเอง ตัวเอง คือตัวเองอะอยู่ในระดับไหนแล้วเราอะสามารถไปถึงเขาได้ไหมแล้วเราใช้เวลาประมาณไหนอย่างเงี้ยครับผมคิดง่ายๆคือ บันไดมีอยู่สิบขั้นนี้ครับ สิบขั้นนั้นก็คือจุดสูงสุดของคุณแล้ว คุณจะเดินทีละสองสองขั้นสามขั้นได้ไหมมันไม่ได้ ทุกๆอย่างคือใช้เวลาหมด ในการฝึกซ้อม ฝึกซ้อมหนักก็ไม่ได้พักผ่อนน้อยก็ไม่ได้ คุณต้องเฉลี่ยทุกอย่างมันใช้เวลาหมดคุณต้องเดินทีละก้าวก้าวก้าวของคุณก้าวหนึ่งคือฐานที่มั่นคง สมมติถ้าคุณเดินหนึ่งก้าวปุ๊บ ไม่มีใครเขาเรียกอะไรแบบประมาณว่า คุณมีฐานแล้วอ่ะ คือยังไงอ่ะคือไม่มีใครโค่นคุณล้มแน่นอนอ่ะเพราะคุณฐานแน่นพอครับประมาณนั้นอ่ะ
อืม คือต้องเริ่ม
ก็คือ
ต้องเริ่มจากฐานที่แข็งแรงก่อน
ใช่ ใช่พื้นฐานที่แข็งแรง
ใช่ คือร่างกายคนเรามัน
ใช่
มันไม่มันไม่เหมือนถูกหวยถูกปะ
ถูกไม่เหมือนถูกคน
ถ้าถ้าเงินก็คือเราถูกหวยปุ๊บเราเราไปทำได้เลยแต่ร่างกายคือเราไม่สามารถ
ใช่ ใช่ ใช่
ถูกหวยมาให้ร่างกายเราแข็งแรงได้เราต้องฝึกซ้อมทุกวันทุกวันแล้วสักวันหนึ่งก็
เออ ใช่ ใช่ ใช่
จะถึงเป้าหมายเอง
ใช่ประมาณนั้น
โอเคงั้นเดี๋ยวให้จ่าหมูฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยสำหรับเผื่อว่ามีผู้ชมทางบ้านนะครับอยากจะสนใจอยากจะเข้าวงการเนี้ยเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้หน่อยครับ
ครับ เอ่อผมผมจะมีอยู่สาม <laughs> ช่องทางติดต่อครับ ก็คือ Facebook ครับก็คือหมู จินดาวัฒน์ครับแล้วก็ ไอ จี ก็จะเป็น J จุด J จุดแล้วก็ หมูครับแล้วก็ผมจะมีเพจของตัวเองครับ ซึ่งนานๆจะลงทีครับก็เป็นเขียนชื่อภาษาอังกฤษคือจักรินจินดาวัฒน์ไตรเทรอน
อืม
ครับ
ก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวถ้าผู้ชมทางบ้านสามารถไป inbox ถามได้ถ้าสนใจก็คือยินดีจะตอบ
ได้ครับ inbox Facebook ได้ครับ
Inbox มาจีบได้ไหมคะ
inbox มาจีบก็น่าน่าโดนแอดแอดแอดมินนะครับ แอดมินส่วนตัว
อาจจะโดนแอดแอดมินหวดก่อนนะไม่รู้ว่าใครโดนหวดนะระหว่างคน
ผม น่าจะผมโดนหัวนะ
<laughs> โอเค วันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเพื่อนมากๆที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์เนาะ
อ่า
ก็ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับติดตาม
ครับ
นะครับรายการคุยกับท้วมนะครับจะเป็นรายการที่ไปติดตามชีวิตนะครับคนธรรมดาแต่ว่าเรื่องราวชีวิตของเขาน่าสนใจ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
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 โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณร้านเตติมากๆนะครับที่ให้เราใช้สถานที่นะครับร้านเตติสัตหีบนะครับจะอยู่ข้างๆร้าน Pop In สามารถ search Google Map เข้ามาได้เลยครับผม